ออกห้าง1.3 ล้านมือ 2 เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ได้รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ที่เลขไมล์น้อยทุกคนแล้วก็คันนี้แต่งเบาะ VIP แล้วแบบ 3 แถวนะ กับคันนี้เลย Toyota Commuter 2.8 เกียร์ออโต้ปี 2019 จดปี 2020 ก็ต้องบอกเลยว่ารถตู้นะชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าจะไปรับงานโรงแรม งานรับส่งพนักงาน หรืองานบริการที่เช่ารถสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยชั่วโมงนี้คอมพิวเตอร์หน้ายาวเนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยครับเพราะว่าตัวหน้าสั้นเนี่ยปัจจุบันหลาย ๆ ที่ที่ผมบอกมาเขาเริ่มไม่รับแล้วนะเพราะเขาอยากได้รถปีที่ใหม่นะแล้วก็ถือว่ารถคันนี้นั่งสบายกว่าใหญ่กว่า แล้วก็ช่วงล่างผมว่านั่งแล้วนุ่มกว่ามันไม่ค่อยโยนตัวไม่แข็งกระด้างมากมายนักแล้วคันนี้ทุกคนเป็นรถตู้ที่ไมล์น้อยนะคือปกติรถตู้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ในสาธารณะนะครับรับส่งแล้วก็แต่เพราะนั้นต่อวันเนี่ยมันจะวิ่งค่อนข้างเยอะนิดนึงก็รถส่วนใหญ่ถ้าปีประมาณปี 19-20 เลขไมล์เนี่ยก็ต้องมีแสนต้นแสนกลางทะลุหรือ 200,000 ไปแล้วเนาะก็จะวิ่งกันประมาณนี้ครับแต่คันนี้ถือว่าเลขไมล์น้อยมากแล้วก็เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะรวมถึงของแต่งด้านในเนี่ยก็แต่งไปแล้วเกือบแสนนะตัวเบาะที่ถ้าเกิดว่าเราซื้อป้ายแดงเราไปทำเนี่ยก็ต้องลงทุนเพิ่มนะครับแต่คันนี้ไม่ต้องลงทุนมันพร้อมแล้วแทนที่จะไปรอป้ายแดงตอนนี้ป้ายแดงรถตู้เนี่ยรอหลายเดือนนะบางที่ก็บอกว่าเกือบปีนะครับอันนี้พร้อมๆทุกคนไปทำเงินได้ทันทีแล้วคันนี้ยอดผ่อนตกประมาณ 20,000 กว่าบาทซึ่งถ้าเราไปรับงานจริงๆอ่ะรวมค่าคนขับยังไงเราเหลือกำไรต่อเดือนแน่นอนแล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อที่จะได้เงินมานะครับก็ถือเป็นการสร้างธุรกิจได้แบบนึงนะและได้ให้ซื้อคันนี้นะครับกังวลว่าเฮ้ยรถตู้มันจะไมล์น้อยแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเรามีการรับประกันให้หากพบภายหลังเนี่ยว่ารถคันนี้มีกอไมล์ชนหนักน้ำท่วมคว่ำหรือว่าตัดต่อเนี่ยเรายินดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน 100% ซึ่งคันนี้อย่างที่บอกข้อเด่นคือเป็นเกียร์ออโต้นะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเป็นรถตู้ตัวหน้าสั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยคนก็ยังนิยมเกียร์ธรรมดาอยู่นะเทรนด์มันก็เริ่มเปลี่ยนนะครับคนขับรถตู้เนี่ยเริ่มมองหาเกียร์ออโต้เยอะขึ้นซึ่งในตลาดหน้ายาวเนี่ยมันจะมีเกียร์ออโต้อยู่น้อยกว่าเกียร์ธรรมดานะคันนี้ข้อเด่นคือได้เกียร์ออโต้แล้วก็เลขไมล์ทุกคนคันนี้เลขไมล์แค่ 92,000 กิโล ไมล์แท้นะคือปีหนึ่งเนี่ยวิ่งไม่ถึง 20,000 กิโลนะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้เบาะ VIP แบบ 3 แถวแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพร้อมรับงานเลยซึ่งบาร์น้ำก็ให้มาด้วยราคาเนี่ยถ้าเราไปทำเองเนี่ยจากรถตู้เดิมเป็นเบาะ4แถวเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องมีเกือบแสนนะทุกคนคันนี้ราคาตัวเป็นแค่ 1,189,000 บาทบอกเลยว่ารถตู้เกียร์ออโต้ที่ไมล์น้อยขนาดและเป็นรุ่นหน้ายาวเนี่ยในตลาดมีน้อยมากๆถ้าใครซื้อป้ายแดงเนี่ยก็ต้องรออีกหลายเดือนรวมถึงคันนี้แต่งเบาะ VIP ให้แล้วก็มูลค่าเกือบแสนบาทแล้วนะครับรถตู้ VIP ไมล์น้อยคันนี้บอกเลยว่าผมแทบไม่มีเลยนะส่วนใหญ่ไมล์ก็จะเยอะกว่านี้นะครับใครที่อยากดูรถจริงแล้วมี2สาขามีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการซื้อรถมือ2ซื้อคนสบายใจตอบได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้